ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่อง YouTube A เติ้ลศูนย์ศูนย์เจ็ดครับอาสร้างเติ้ลสวัสดีพี่น้องเฮา
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้สร้างเติ้ลนี่มีหยังมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับสำหรับเสาร์นี้
มื้อนี้มีบั้งไฟหกหุนความยาวสี่สิบห้ากับสี่สิบเจ็ดเส้นครับ
โอ
แต่ก่อนนี่ติดผ้าเหลี่ยมหน่อยๆมือนี่ติดมาหกแผ่นครับ
้ โอ้มื้อนี้เพิ่มขนาดผ่าเหลี่ยมใช้ผ่าเหลี่ยมอยู่หม่องใดครับสร้างเติ้ลสิให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะ
นี่ครับ ตรงนี้ครับกับตรงนี้กับ้ตรงนี้กับตรงนี้ครับ
โอ ไอ้ผ้าอัน อันแนวเพิ่นเอาติดสังกะสี
ครับ
เพื่อนพี่น้องครับอันแนวเหลี่ยมๆนะครับเห็นไหมครับเห็นเหลี่ยมๆครับสร้างเตือนซี่พี่น้องเบิ่งนะครับเหลี่ยมๆอันเหลี่ยมๆนะอันนี้ประโยชน์ของมันคือเอาไปติดสังกะสีหัว
นี่ครับ
<laughs> แต่ว่าสร้างเตือนเอามาติดใส่เราไฟ
ครับ
เราก็เอากันเฮาติดใส่เราไฟสิไฟนอนดีเด้แม่นบ่สร้าง
แม่นครับ
ตามที่เคยเห็นมา <laughs> คลิปที่แล้วนี่เฮาเฮาใส่เฮาใส่หน่อยเนาะ
ครับ ครับ มันก็เลยบ่นอน
สร้างเตือนสร้างเตือนใส่หน่อยสร้างเตือนว่าประหยัด บังไฟบ่นอนจักฟัง <laughs> เอาสำหรับเสาร์นี้ครับป้าพี่น้องเฮามาเบิ่งในว่าสร้างเตือน
ครับ
ล้างหูพัดหูไปที่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ขึ้นฐานแล้วครับตรงนี้เพราะเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเอาตามไปดูครับพี่น้องเฮาอ่าครับพี่น้องสร้างเต้นขึ้นฐานให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเอามาที่นี่
ฐาน ครับ
หาเนี่ยอุดดากมันเนี่ยมันจึงเทียงดีว่ะสร้าง
ครับครับครับ
หาใหม่มาอุดดากนี่ครับพี่น้องขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสร้างเต้นกำลังอ่อนอัวหายยังครับโอ้โหครับ <laughs> ขนาดหกหุนครับพี่น้อง สี่สิบเส้นครับไฟหน่อยบ้านเฮานะครับนี่ มือนี้ติดไอ้ผาเหลี่ยมๆนี่ครับเพิ่มผาขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาหกแผ่นครับพี่น้อง จากเดิมติดไว้สองแผ่นครับมันบ่นอนครับไฟบ่นอนครับพี่น้องเขาก็เลยเพิ่มขนาดขึ้นมาหลายกว่าเก่า อ่ะสร้างเต้นเอาแนวมาเทคนิคพิเศษครับพี่น้องอันนี้ใช้มันขึ้นเตียงครับเอามาอุดดากไอ้อุดไว้มองไอ้ไอ้นี่มันนี่ครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาลุ้นไปกันนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องแน่เนาะสร้างเต้น
ครับ นะครับ
เออพอมีแห้งสร้างเต้น <laughs> เดี๋ยวมาเกตให้พี่น้องเบิ่งตัวเป็นมาสร้าง
ครับ
<laughs> ฝากพี่น้องฝากพี่น้องเนาะสร้างเนาะ
นะครับ
โอ้กดติดตามไปเด้อพี่น้องครับนี่คลิปมันๆเลยครับมันม่วนนะครับนี่ นุกนานภาษาบ้านเฮานะครับพี่น้องพร้อมแล้วเป็นมาสร้างเต้น
นะครับ
ต่อต่อเลยนะพ
ครับ
ี่น้องช่วงนี้ครับสร้างเต้นทำการบรรจุต่อเข้าไปแล้วเป็นมาสร้างเรียบร้อยแล้วครับมาครับพี่น้องมาไปลุ้นน้ำกันเลยครับบาทที่นี่สามสองหนึ่งไป
ครับ พี่น้องพี่น้อง ตอนนี้ครับ
ครับพี่น้อง ลำตัวจังหวะแรกครับออกเฉียงเฉียงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับทีมงานสร้างเต้นนะครับ บินขึ้นไปจับจำครับพี่น้อง เปิดไฟเผาไปที่เรียบร้อยครับผม ขี้เกียจซาใหญ่แตกออกมา ลากบ่เลือกบ่แล้วเด้อ อาสร้างเต้นจับไปนะครับเด้อมีควนหน่อยติดลงมาอยู่เรื่อยครับ ระบบการเผาไหม้ครับพี่น้อง มีควนหน่อยติดซากจางๆ นอนดูดนมตัวตัว มีควนหน่อยติดซากเด้อ
อาจจะ โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปกล้อง นอนดีมาตลอดครับพี่น้อง ตามไปกล้องไปเลยนะครับเด้อ นำไปกล้องไป ป่าดำผู้เดียวครับดูดนมมาตลอดครับพี่น้องท่าเดียวครับไม่มีเปลี่ยนแปลงครับสำหรับทีมงานนะครับผม สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องโอ้ผ่าเหลี่ยมนี่มันมีประโยชน์อีหลีว่ะ ปัดโถ ไปลงมาครับพี่น้องเสียที่เบาต่ำครับ โอ้ขึ้นไปปลายไม่แล้วครับพี่น้อง เป๊ะเวลา ผลคะแนนให้พี่น้องเขาเบิ้ง
หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนครับ
นี่คือคะแนนครับโอ้ยนี่เป็นผลของการติดผ่าเหลี่ยมมันบ่สั่ง
ครับ
ป๊อดผ่าเหลี่ยมๆนี่มันคือขาขึ้นเนี่ยแต่มันบ่
ครับ
เออพี่น้อง <laughs> พี่น้องครับบังไฟออกลมๆเลยครับว่าหันอยากดิ้นไปทางลมๆจังหน่อยนะครับแล้วก็ลากลงมาต่ำเนาะเป็นบ่สั่ง
แม่นครับ แม่นครับ
ลากลงมาต่ำหลายแต่บังไฟดินแห้งเดี๋ยวหันสั่ง
ครับ
แก้ไหมเด้อ
ครับ
แก้ไขไหมเอาพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไปเบิ้งบางที่สองกันเลยครับพี่น้องบางที่สองครับสำหรับทีมงานแซงเต้ครับเป็นไงครับ
สุดยอดครับ
นี่ความมั่นใจหลายไปเลยครับ
ร้อยจำร้อยครับ
หวังไว้เที่ยงก็เก่า
ครับ
ยกปูแถมก้อย
ครับ
เอาฝากพี่น้องกดติดตามเลยนะครับมาไปลุ้นกันเลยครับพี่น้องครับผมบางที่สองครับทีมงานช่างเต้นสามสองหนึ่งไป
ว้าวว้าวว้าว
เอาครับพี่น้อง
เอาเอากูเปลี่ยนสัน
ทำตัวจังหวะแรกเอาสร้างเต้นน้ำไปได้น้ำไป
เอาเอาเอากูเปลี่ยนสันล่ะ
อ่าครับพี่น้องสายโยกหกหุนครับพี่น้อง ลำตัวออกดิ้นๆครับ ยอดสู่บนดี มีคนหน่อยที่สากแข็งๆขึ้นเก้าครับพี่น้อง ไหลลงมานะครับลดระดับย้อนตัวลงมา น้ำหนักความเบาถือไว้อยุ่ยเกตใช้ได้ครับ ไปกล้องนะครับเด้อพี่น้องรุ่นไปกันครับผม โอ้ไฟเบาดีครับพี่น้อง ลดระดับย้อนตัวลงมาครับทาเก้าครับพี่น้องหมุนเป็นเข็มนาฬิกาซ่าๆครับพี่น้องซ่าๆนะครับ นอนดูดนมตัวตัวนี่แหละครับก็ว่า โอ้ไฟออกไก่เด้อพี่น้องเด้อนี่
นำดาบอย่างเร็ว นำดาบอย่างแห้ง
ลำตัวจะว่าเรียกขึ้นดิ้นๆครับพี่น้อง แต่ว่ายอดสู่บนดีครับ
นี่
หมุนเป็นเข็มนาฬิกามาตลอดครับพี่น้องทาเก้าครับโอ้มือนี้อากาศดีครับมือเป็นน้ำมันสติกเกอร์สั่ง
จักครับ
โอ้สติกเกอร์เหลี่ยมออกฤทธิ์ว่ะ โอ้ท่าเดียวครับพี่น้องท่าเดียวนอนดูดนมตัวๆนะครับมาตลอดนะครับผ่านทุกราคาครับแบบนี้ ไปไหมครับพี่น้อง เป๊ะคะแนน
ครับ ครับ
นี่ครับผลคะแนนของหมวกที่สองครับ
นี่ครับ
โอ้ยพี่น้องไฟเบรกลำตัวเจ้าของนี่ครับว่าหันนอสั่ง
ครับ ครับ
บังไฟเป็นลักษณะเบรกลำตัวของขึ้นไป
ครับ
ว่าดีตัวมันไปเบรกแข้งบนครับพี่น้องแต่ว่ายอดสู่บนได้ดีอยู่ครับ
ครับ
แต่มันยังนอนได้คือเก่าครับพี่น้องยังนอนได้ดีอยู่ครับนี่ขนาดของหุ่นสายโยกนะครับ
ครับผมคุณสายโย
ฝากพี่น้องฝากพี่น้องนะสร้างฝากพี่น้องนะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ได้กดกระดิ่งคลิปไม่มาจะแจ้งเตือนพี่น้องก่อนเลยนะครับ
โอ้ โอ้ขัดกดกระดิ่ง
ครับ
คิดไม่ไม่เก่งเตือนเลยคิดมันมันยังกระซัง
ครับ
ครับพี่น้องแฟนเพจแฟนรายการด้วยครับเด้อสำหรับวันเสาร์นี้ครับสองบังเลยเนาะสร้าง
ครับสองบัง
มืออื่นครับพี่น้องเดี๋ยวเอาของไงมาโชว์พี่น้องเขาดอกอื่นเนาะ
บังนิ้วครับ
เออเดี๋ยวพี่น้องจะได้เจอของไงลงกระดาษคือกันนะครับ
ครับแม่นครับ
ลงกระดาษเหลี่ยมคือกันครับ
ครับ
เอาพี่น้องผู้เขามาเบิ้งด้วยครับเด้อเบิ้งเบิ้งแล้วแล้วก็กดติดตามช่องให้แล้วนะครับ
ครับ
คนไอ้ช่างเต้นเนี่ยเพราะว่าช่องเพิ่นคนเบิ้งหลายอยู่แต่ว่าคนคนติดตามบ่ค่อยมีเนาะสร้าง
ติดตามว่ามีครับ
ที่สำคัญต้อง
กดกดกดติดตาม
ติดตาม ติดตามไปด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับน้องสร้างเต้นครับอำลาพาจากพี่น้องบ้านเฮาครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ